ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนในเรื่องของการโหลด Google Chrome ยังไงอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เพิ่งลง Windows ใหม่ไม่มี Google Chrome ทำไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอันดับแรกผมก็ให้เราเนี่ยเข้าอ่าตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้คือมันจะแถมมากับ Windows เลยนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยรอโหลดก่อน จะขึ้นอะไรมาไม่รู้ อ่าเรากดไป กาบาทครับ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าดาวน์โหลดนะผมโหลดก็ได้อะไรก็ได้โหลดเนี่ยครับโหลด Google นะผมปึ๊บเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า browser Google Chrome รอสักครู่นะผมอ่ะเสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดไปปั๊บกดดาวน์โหลดเฟิบขอบคุณดาวน์โหลดที่ไม่เหลือขีดจำกัดนะผมกันเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเนี่ยเรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้เรามากดติดตั้งตามรูปเลยนะผม คือนี่ผมผมผมดาวน์โหลดแล้ว ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งเรากดคลิกเข้าไปขั้นสองเรากดไว้ครับผม แล้วก็รอโหลด เสร็จแล้วก็จบครับ สามารถใช้งานได้ปกติ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือความรู้มากมายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วย ขอบคุณครับ